สั่งมาเยอะ
อันนี้สั่งมาจากไลฟ์ใน Facebook
เอฟมา
ที่แม่ F มานะ ก็
ก็จะมาแกะกัน
เขาบอกให้ถ่ายวิดีโอขณะเปิดกล่องพัสดุนะอาตา
ตอนนี้
เราก็เลยต้องถ่าย
ต้องถ่ายครับไม่ถ่ายไม่ได้
ครั้งที่สองอะ
โอ้
อันนี้อัน
อ้าว
เอาอันนี้
อัน
อัน
สั่งมา
นี้รอบ
นี้อันนี้เขาจะ
ด้วยเหรอเนี่ย
แรก
บอกว่าอันเนี้ย
วิโคลาเจลลี่
ออเดอร์ เราสั่งไปสิบสิบ
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าง
ขนมขนมที่แม่อันนี้ที่สั่ง
มาแกะมาแกะดู มาดูมาดูดูว่ามีอะไรบ้าง
อ่าแม่ก็อ่านมา
มาม่านี่
มาม่า
มามาดูว่ามันครบไหมเราต้องมาดูว่ามันครบไหม
มาม่าเนี่ย
ไงผักอบกรอบ
อ่าผักอบกรอบ
วางไว้วางไว้
แยกเลย
อุ้ยตัวนี้น่ะอุ้ยนี่อย่าเก้าที่ยี่สิบบาทอ่ะโอ้โหแล้วน่าจะ
ที่ก็ F มาเนี่ย
โอ้สิบแปดหรือสิบเท่าไหร่
โอ้ยไม่อยากกินเลยอ่ะ
อุ้ย
น่าเป็นผักอบ
เอาเช็คของ
โหใหม่
กรอบ
เร็วครบไหม
เอี่ยมเลยนะดูเด็กใหม่ไม่เก่านะแบบ
เช็คของเลยลูกอ่ะ
อะไรอ่ะ
ป๊อกแป๊ก
มามามา
ป๊อกแป๊ก
อ่ะป๊อกแป๊กไหนลูกดูดิ
ป๊อกแป๊ก
แป๊กอะไรอ่ะ
อันนี้ก็
ไหนป๊อกแป๊
คืออะไรอันนี้
อันนี้
กอะไร
เหรอ
ก็ที่อันนี้มันก็
มีแค่นั้นเหรอใช่นั่นนะป่ะ
แป๊กแบบ แป๊กอะไรอ่ะ
นี่หรือเปล่า
อันนี้อร่อยด้วย
นี่ป่ะป๊อกแป๊กเนี่ย
เออป๊อป
อ่า
เยลลี่ไข่ไดโนเสาร์
ได้ครบโอเค
โอ้
แล้วก็ห้าชิ้นเยลลี่โคอาล่านี่ไง
นี่โคลา
อันไหนมีแล้วอ่ะ
ปังจิ้ม
มาเมลโล่ยาว
ปังจิ้มไหนอ่ะ
ปังจิ้มนั่นไงที่เก้ากำลังแกะน่าจะปังจิ้มปังจิ้มที่ว่าเนี่ย
อ่า ต่อไปอะไรอ่ะช็อกโกแลต
ทำไมเขาห่อห่อมาสักเลย
ใช่เพราะว่าปังจิ้มมันจะเป็นแบบเขากลัวมันจะแตกไงอืม
แตกเนาะอืม
แต่เนี้ยเขาบอกว่าอร่อยนะ
ผักอบกรอบ
ป๊อกกี้สตรอเบอรี่นี่ไงมัชเมลโล่อันนี้ยี่สิบห้าบาทเองนะ
ใช่เหรอ อันนี้ไง
โอ้ยไอไอเนี่ย
เป๊ปเป๊ป
เอ่อป๊อกกี้สตรอเบอรี่ผักอบกรอบ
มีหลายรสนะเนี่ย
เอากรอบมีแล้วนี่
ลูกอมเผ็ด
ลูกอม
ลูกอมเผ็ดไหนอ่ะ
ไหนลูกอมเห็ด
เผ็ดเผ็ดลูกอมเผ็ดกาม
ไม่มีอ่ะ
อันนี้ปะ
นี่ไงอันนี้ป๊อกแป๊ก
อันนี้ลูกพริกปะ
อ๋อป๊อกแป๊กเหรอ
ป๊อกแป๊กใบด้าใช่ปะ
เนี่ยมันเป็นลูกพริกไม่ใช่หรอ
นี่เปล่านี่อะไรอ่ะ
popping อันนี้คือ popping candy
เออนี่ไงนี่ไง
มีแล้วอันนี้
เนี่ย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 ลูกอมเผ็ดลูกอมเผ็ดที่ว่าสุ่มอ่ะอันไหนได้เผ็ดอันไหนไม่เผ็ดมันจะมี
เขาเรียกว่าอะไรอ๋อ
อ๋อ
สุ่มอืม
มั้งอ๋อ โอเคมีละ
มาม่า
อันนี้มีแล้วนี่
เออจบ
แล้วก็อันนี้ใช่ไหม
แล้วก็เอออันนี้ถูกแล้ว
อันนี้น่าจะอร่อย
มาเราจะมาลอง
คุกกี้ลาวาแล้วก็เวเฟอร์ยูนิคอร์น
แกะกันเลย
โอ้ด่านหนาน้ำมันเซ็กซี่
มาเราชิมอะไรก่อน
มาชิมผักอบกรอบก่อน
โอเคถูก
มาเอามา
หนึ่งสอง
เอาแกะ
โอเคกรอบ
สามสี่
อืม
มา
สวัสดีค่ะ
อันนี้อร่อยจะบอกให้
เนี่ยอันนี้แน่นอนเลยเพราะว่า
หลังจากที่เราสั่งมา
เราจะเทแล้ว
น่าจะอร่อยเพราะเป็นนูเทลล่า
เทเลยครับเป็นไรนี่ผักกรอบแล้วลูก
ผักอบกรอบ
ผักกรอบ
เนี่ยมีสารกันบูดด้วยอุ้ย
มีอะไรบ้างไหนดูดิ
มันก็อาจจะแตกนะ
โอ
เพ้ราะว่า
ลองกินไม่เห็นจะเป็นเลย
อืม
อันนี้อะไรอ่ะ
พุทราไหม
เฮ้ยอันนี้ขนุน
ขนุน
ก็กินนั่นแหละมีอีกอ่ะ
ลองชิมดู
ไหน
อันนี้อะไรอ่ะเนี่ยก็เรียกอะไรอ่ะ
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้กระเจี๊ยบ
ขนุน
อันนี้ อันนี้ขนุน
อร่อยไหม
อืมอร่อยเกิน
ก็กรอบเนี่ย
อร่อยไหม ไหนแม่ชิมขนุนดูหน่อย
แข็งอ่ะ
แข็งเหรอ
เหมือนกัดแก้ว
อืม อร่อยนะ มันความความ
ไม่ต้องลองชิมกระเจี๊ยบอ่ะเออ
เทสของมันก็ยังอยู่
อ่ะขนุน
ลองกินขนมดู
แม่
ก็
อืม
ลื่นๆเนาะ
อืม
กินไม่เป็น
อืม
มีกล้วยด้วย
อันเนี้ยน่ากลัว
อืมกล้วยกล้วย
อืม
มาต่ออันไหน
ขนมอร่อยพ่อ
ลองชิมกระเจี๊ยบไม่เคยกินกระเจี๊ยบเลย
อันนี้
มา
อืม
อืม อืม ค่อนข้างกรอบกว่าที่คิดอ่ะ
อันไหนต่อ
เอา
อันนี้มันปะ
อันนี้ อันนี้
มันม่วง
อันนี้เอานี้เอานี้
เจลลี่ค่อยทีหลังก็ได้
แค่แล้วลูก
ต่อไป
ต่อไปเป็นอันนี้เรียกว่าอะไร
บิสกิต
คุกกี้
คุกกี้ช็อกโกแลต
คุกกี้ช็อกโกแลตนะ
คุกกี้ลาวา
คุกกี้ลาวา
ลาวามันอร่อย
เรามาแกะ
เคยกินแล้วอร่อย
เนี่ยน้องพุธอ่ะ
กลิ่นโคตรหอมอ่ะตอนแกะ
ใช่
อืม
มามาแกะซองอะไรกัน
อืม
ให้มาสองชิ้น
นี่คืออะไรอ่ะแครอทเหรอ
อร่อย
เป็นไง
เป็นไง
อืมอร่อย
ต้องแงะออกก่อนให้มันรู้ว่าเป็นลาวาไหม
ไม่เป็นลาวา
อืม
พ่อพ่อชอบขนุนมากกว่านะ
แตงกวาเหรอ
ขนมอะไร
เขาให้มาสองชิ้น
หอมดี อันนี้ไงเห็ดหอมเนี่ย
ส่งมาจากไกลก็เลยสภาพเป็นแบบนี้
<laughs> อืม
อืม
มันม่วงก็อร่อย
ไอเห็ดอ่ะ ว่าไม่กินดีกว่า อืมแต่แตงกวาอร่อยอ่ะกระเจี๊ยบอร่อยด้วย
อันนี้อร่อย
อะไรอ่ะ
เรามารีวิวกันต่อไปดีกว่า พอรีวิวนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป อันนี้แล้วกันเอาอันนี้แล้วกัน
อืม
มันเป็นช็อกโกแลตอันนี้
ช็อกโกแลตจุ่ม เหมือนแบบเป็นที่เป็นแบบ
จะกินหมดไหม
อีกแล้วช็อกโกแลต
อันนี้เรียกว่าอะไร
นูเทลล่ากูดช็อกโกแลต
ไอ้แท่งๆเนี้ย
อืม
อันนี้ก็เป็นจะเป็นแท่งให้ มันจะมีอันนี้เป็นช็อกโกแลตอันนี้เป็นแท่งเนาะอันนี้
ให้จุ่ม
เราก็จะ
อื
อื
ม
ม อืม
เปิดประเดิม
อยากกินอันเนี้ย
หยิบ
อืม
อร่อยแน่นอน
จิ้มจิ้มเฮ้ยมันมีแค่ถึงแค่ตรงเนี้
อืมใช่เดี๋ยวต้องจิ้ม
แค่นี้แหละ
ยเฮ้ยทำไมมัน ไม่มีแค่ถึงแค่ตรงนี้เอง
มันไม่ค่อยลึก
อืม
คนดูทุกคนดู
อร่อย
อืม
เยอะแยะแต่แป้ง
รสช็อกโกแลตอร่อยมาก
ใช่เพราะเป็นนูเทลล่าไง
อืม อืม ต่อไป ต่อไปไหนดีอ่ะกูด
เจลลี่
เอาดีสิ
อันนี้อันนี้
อันนี้ก็เป็นเหมือนป๊อกกี้
อืม
เป็นสตรอเบอรี่
บล็อกนี้เหมือนบล็อกเหมือนบล็อกนี้ธรรมดา
เหมือนป๊อกกี้ที่ขายในเซเว่นทั่วไปแต่ นี่ใส่แกะมาก็เป็นซองให้ใส่ ใส่คุกกี้
แกะเลย
โอ้กลิ่นสตรอเบอรี่ออกมาเลย
โอ้ วิมันละลายแล้วอ่ะ
ส่งมาจากไทย
มันละลายแล้วเพราะมันไกลอ่ะ
ละลายเรียบร้อย
อืม
ต้องเป็นแค่แค่ช่องฟรีซแต่พอว่าพักหนึ่งอะมันจะอร่อยเลยล่ะ
เอาเลยกล้าไปแช่เรากินแค่นี้พอ
ไหน
อร่อยไหม
แต่รู้สึกว่าอร่อย
โอ้มันอร่อยเลยแหละเพราะว่ามัน
สตรอเบอรี่
เออมันต้องไอ้มันต้องไปแช่ช่องฟรีซอะลูก
อุ้ย
ไหนพุทธอร่อยไหมลูก
โห
ช็อกโกแลตให้ผ่านอร่อยมาก
กินเนี้ย
แช่ตู้ไว้เลยเนี่ยพวกเนี้ยแช่ตู้ไว้เลยลูกแม่ว่า
กินเนี้ย
ต่อไป
เปาะแปะ
เป็น popping candy เป็นเหมือนว่าเป็น popping candy แล้วตรงเนี้ยที่เป็นลูกอมมันจะเป็นนม
อืม
อันนี้ก็เอฟมา
แกะมาดู
แกะไม่ได้
แกะยากแกะเย็น
อืม
อันนี้คือแตงกวาใช่ไหมเนี่ย
ผัก
ลองดูอันนึงพอ
เอาพอพอเก็บไว้
<laughs>
เป็นรสนม
ไม่ต้องดมอะ เป็นไง
รสนม
ไม่กินนม อืม
โอ้ยน่ากินนะเนี่ยดูดิ
โอ้เป็นไรอ่ะ
โอ้ดูดิเขาขายแบบโอเคมาก
ลองกัดดูดิกัดดู
เป็นนม
เลยอะ กัดคนละนิดดิลูก
เป็นไงรสชาติ
นม
นมเหรอ
นม
หอมไหมหอมกลิ่นเลย
หอมกลิ่นแบบ
มันหอมกลิ่นนมมากมากกว่า แล้วก็จะมีแบบเกล็ดๆแบบ นั่นแหละมันคือ popping candy ต่อไป
ปอแปะ
ลูกอมสุ่ม
อันนี้คือ
อันนี้สุ่ม
ลูกอมสุ่ม
นี่ขนุนอีกแล้ว
สุ่ม
เผ็ดไม่เผ็ดหวาน
บอกให้บุ๊ไม่เคยได้ดวงดี
มันไม่เผ็ด
เออ ไหนขนุนน่ะ นี่ไงขนุน
จะบอกให้บุ๊ไม่เคยได้ของดีเลย
มันจะมี
บอกอยากกินขนุนสรุปคือได้
อ่าสุ่มสุ่ม
มันมีสุ่มอยู่ในในห่ออยู่แล้ว
เอาสีอะไรดี
อ่าสีอะไรดีลูกสีอะไรก็ได้
อ่ะ
สีอะไรเอาสีแดง
มั้งลูก
อื
เอาลอง
แดงแดง
เอาฉีก
ม
แดง
มาเลย
อันนี้มาม่าเผ็ด
ฉีดเลย ทีนี้เอาคนละคนละเม็ด
หลับตา มาทำไม
บุ๊ไม่เคยได้ดวงดี เผ็ดหรือไม่เผ็ด ก็ลองดูอายว่าอาย
เฮ้ย มันคล้ายๆเหมือนแบบลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เขาให้สุ่มอ่ะ
ก็ใช่ไงอันเนี้ยลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์
เนี่ยด้านในก็จะมีแต่สีขาว
อ่ะเราเทเลยเทเลยลูกเทดูดิ
แล้วก็ให้
โอ
เออ นี่ไง
เออ
มันจะมันจะสีเหมือนกันหมดเลยแล้ว
้
เออเออ
ก็
อ่ะหยิบดู
ว่าใคร
ตาย
จัดไป
จะได้อะไร
ละใครจะได้
อ่า
อุ้ย
อ่ะหยิบเลยหยิบเลย
พอเม็ดหนึ่งแล้วอ่ะ
ห้ามถุย
เราจะเรื่องนี้นะทุกคนกินพร้อมกันนะ
ห้ามถุย
กินพร้อมกัน
พ่อกินละ เป็นไง
กลิ่นเลยวะ
เออ
กลิ่นแบบ
แต่อันนี้มันก็มีเผ็ด
สตรอเบอรี่
แล้วก็เปรี้ยวอมหวานแบบสตรอเบอ
ขอขอเปรี้ยว
อ๋อพ่อ
รี่
อืม
ได้แบบกลิ่นเปรี้ยวแบบหวานๆใช่ไหม
สับปะรด แอปเปิล
อ้าว
มาตาเก้า
เขียวแล้วก็พริก
พริก
อาตาเก้า
มากินพร้อมกันกินพร้อมกัน
อ่ะอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ได้ของดี
ได้ดีแต่ไม่หวาน
ได้ดี อืม ก้าวได้อะไรอ่ะ
ไม่รู้
เปรี้ยวหวาน อร่อยอ่ะ
อืมสับปะรดด้วยเปล่า
อร่อยมากเลยอ่ะ
ขอรอดกับเราดูอยากเราเผ็ดเป็นไง
อร่อย อืม
มันก็ไม่มีเผ็ดไม่มีอะไรอ่ะมันก็หวานหมดแหละ
ได้รสนี้
อืม
ได้รสนี้
อืมรสไหนลูก
อืมแอปเปิ้ลเขียว
แอปเปิลเขียว
เนี่ย
มา
มา
อืม อ่ะ เจลลี่ไดโนเสาร์
ลูกไดโนเสาร์ ต่อครับ แกะอย่างนี้นะคะ เป็นไงวะ
เผ็ดเลยแหละ อืม
มาแล้วขอกิน
แม่กินไม่ได้เผ็ดเผ็ด
น้ำลายแม่แล้วนะ มันซ่าขึ้นจมูกอ่ะ มันก็แบบไม่เผ็ด ไม่เผ็ดแบบนี้สองเม็ดเลยไม่รู้ว่าเม็ดไหน
เหมือนกับวาซาบิเปล่า
แต่มันซ่าขึ้นจมูกอ่ะ เนาะมันซ่าขึ้นจมูก มันไม่ได้เผ็ดแบบพริกอ่ะ
อืม
แม่ผสมกับอันหวานไง
อุ้ย อันนี้เราได้สั่งไข่ไดโนเสาร์มานะคะอุ๊
แต่มันซ่าขึ้นจมูก
อุ้ย เป็นมันเป็นเจล่ลี่รูปไดโนเสาร์นะ
ใช มันเจลลี่น่า มันน่ารักมาก
ขอแม่เขียนหน่อย
อืม
ชื่อ
อร่อยไหม อร่อยนะ มันเป็นเจลลี่นะไม่ใช่เจลลี่
ต่อไปเราจะรีวิวนี้นะคะทุกคน โค้ก โคลาเจลลี่กัมมี่
อืม
อืม ก็คล้ายๆเจลลี่ธรรมดานะ
อันนี้สุดท้ายแล้ว สุดท้ายท้ายสุด
อืม อร่อย
อร่อย
แบบ
ขนมเขาโอเคมากเลยอะในความคิดแม่อะราคา
โอเคจ้ะ
ต่อไปอะไรอ่ะ
แบบ โพนี่สุดท้ายแล้ว
ต่อไปพุทธถอย
แต่พ่อชอบอันนี้มากเลยผักรวมกรอบเนี่ยอบ
อยากกินอยากอยากกิน
เด็กไม่กินละ
กรอบ
อยากกินอันนั้นเลยอ่ะอยากกินมาม่าแล้ว
นี่
อืม
โพนี่อาจจะแตกหน่อยนะแต่ว่าสวยมากนี่
ต่อไปยูนิคอร์น
ขอกินหน่อย
อืมแต่สีน่ารักมาก
กินได้กินก่อน
ใช่ น่ารักมาก สีน่ารักมากสีแบบก็คือโพโพนี่เลย
เรามาเปิดประเดิมคนแรกเลยนะคะ
ยูนิคอร์น
อืมกรอบมาก
มันก็เหมือนแบบ
อืม
อันนี้แหละหวาน
อืม ก็เหมือนปกติอ่ะ
อืม
แต่แค่สีมันจะแตกต่าง
โอเคยัง
สรุปก็คือ ของที่เราได้มาวันนี้อร่อยหมดทุกอย่างเลยนะคะ
คุ้มคุ้มเนาะ
คุ้มด้วย อันนี้เรายังไม่ได้กินนะ
โอเค
แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อย ไปกินแล้วกัน
ก็ถ่ายรูปเนาะ
บ๊ายบายค่ะทุกคนจบการรีวิวแล้วนะ
ร้อยแปดสิบกว่าบาท
มันกัน
โอเค